อ่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะวันนี้พี่หมอจะเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่องนะคะการเงินที่คุณจะแก้ไขปัญหาในวันนี้จะสำเร็จไหมจะตกลงสำเร็จไหมจะผ่านไปได้ไหมมาใครกำลังมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่มาดูพลังงานของไพ่ชุดนี้นะตั้งจิตอธิษฐานให้ดีและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะมาดูกันไพ่ใบแรกพี่หมอจะเปิดให้สามใบนะคะว้าวขึ้นไพ่แปดเหรียญการเงินคุณจะวางแผนได้ดีตัดสินใจอย่างที่คุณจะทำในวันนี้เลยถือว่าจะผ่านไปได้จะสำเร็จการตกลงเจรจาเรื่องการเงินวันนี้สำเร็จนะคะแล้วก็มาดูใบที่สองค่ะนี่ให้เก้าถ้วยขึ้นมาสำเร็จไหมสำเร็จสิเก้าถ้วยขึ้นมาแก้ไขตกลงเจรจาราบรื่นเขายอมรับในข้อเสนอของคุณรอคอยเงินวันนี้บอกเลยว่าได้เงินไพ่แปดเหรียญกับเก้าถ้วยขึ้นมานะคะใบที่สามสรุปเห็นไหมอัศวินเหรียญจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณเกี่ยวเรื่องการเงินมีผู้หลักผู้ใหญ่คนพูดคุยเจรจาจะตอบรับหรืออนุมัติในสิ่งที่คุณร้องขอหรือตกลงหรือยื่นข้อเสนอไปนะคะวันนี้การเงินจะราบรื่นอยู่ที่คำพูดหรือการเจรจาของคุณนะคะสำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้ชอบพลังงานในการแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินในวันนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ขอให้ปัญหาทุกอย่างผ่านไปได้และเจอเรื่องดีๆสำหรับคุณในวันนี้นะคะก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามและเดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้านะคะดีใจที่ได้พบทุกคนในวันนี้สวัสดีค่ะ